ข้าคือโจรสลัด ทะเลเป็นของข้า คลื่นลมเป็นของข้า แล้วคุณล่ะ เป็นของใคร ทำไมวันนี้ทะเลมันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน ไม่มีใครล่องเรือมาให้ปล้นเลย เฮ้ย นั่น
อ่า อากาศร้อนมากเลยอ่ะ จะเดินทางไปหาอาเตี่ยอาม่าที่เมืองจีนโอ้ย ลำบากลำบน โอ๊ย นั่งมีเรือใครมาด้วยอ่ะ โอ้ ลอยเข้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนั่นนั่นจะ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 โจรสลัด
โจรสลัด เอาเรือนั้นมาให้ข้า
อย่าทำอะไรข้าเลย
ไม่ทำหรอก จะเอาแต่เรือ โดดลงไป เอาเรือมานี่
โดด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 ลงน้ำเลยเหรอ
มาสลับเรือ เอาเรือเจ้าไหมข้า
ลากลากข้าครึ่งเรือลำนั่งเหรอ
ใช่
แค่นี้เหรอ
อืม แค่นี้แหละ ไปได้แล้ว
อ่ะอ่ะเรา ป้องป้องเรือข้าแล้วเรือลำนี้มันมันก็เหมือนกันอ่ะโอ้ อ๋อเอางงงงงงเลย
เฮ้ย หนาวมากเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าขั้วโลกเหนืออากาศจะหนาวขนาดนี้ ดูเพนกวินสิ <laughs> หน้าตาน่ารักน่าชัง โอ้ย จะว่าไปก็ คิดถึงฟ้าใหม่เหมือนกันนะ เราต่อสู้มาด้วยกัน เคียงบ่าเคียงไหล ทำบาปทำกรรมมาด้วยกัน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
Okay.
จบภารกิจครั้งที่แล้ว เราก็ต่างแยกย้ายกันออกไปทำตามความฝันและสิ่งที่ชอบ สัญญากันว่า เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้แหละ วันนี้แหละ นัดกันไว้วันนี้แหละ เอ้ยเอ้ย นั่น มีเรือ เรือใครมาทางนี้ ใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่น นั่น โจร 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 โจรสลัด โอ้ยโอ้ยอย่า อย่า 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 กลัว กลัว กลัวแล้ว โอ้ย อย่า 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 อย่าปล้น ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรให้ปล้นหรอก
พ่อครับ
ฮะ เอ้ย เฮ้ย ฟ้าใหม่ โอ้ ตายแล้ว ตาย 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 ที่บอกแยกย้ายไปทำตามความฝันนี่ฟ้าใหม่ไปเป็นโจรเหรอเนี่ย โอ้ คิดได้ไงเนี่ยว่าใหม่ไปเป็นโจรสลัดเนี่ย
พ่อก็ไม่ได้เจอกันนานตั้งสองปีแก่ลงเยอะเลยนะเนี่ยครับ
เหรอ อ่ะสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับผม
เจอกับเราพ่อลูกอีกแล้ว คราวก่อนที่เราเล่นกันเนี่ยฟ้าใหม่เกิดติดใจ
ครับ
เราก็เลยมา ร่วมมือกันใหม่ เพื่อจะจะทำคลิปผจญภัยกันตั้งแต่แรกเลยเอ้ยฟ้าใหม่มีนกแก้วอยู่ที่หมวกด้วยเหรอ
อันนี้นกแก้วแล้ว
โอ้เลี้ยงนกแก้วคู่ใจอยู่ด้วยนี่โอ้สมกับเป็นโจรสลัดจริงๆเราเลยเลือกทำเลที่มันเป็นเนี่ยหิมะมีน้อนน้อนเพนกวินน่ะ <laughs> เดินอยู่ เดี๋ยวเราจะเลือกทำเลสร้างบ้าน อ่ะทีนี้เริ่มมาแล้วเราก็จะแยกย้ายว่าใหม่ไปตัดไม้มา
ครับผม
ไม่เอาไม้สนนะนู่น ป่าทางโน้นโน้นโน้น โอ๊ยมันเสียงมันตัวอะไรวะไม่เอาต้นไม้สนกลับไปทางโน้นโน้นทางโน้นมีป่าที่มันมี ไม้ดีๆอยู่
ครับ
เราเริ่มเล่นใหม่นี่เดี๋ยวเราจะ เปิดห้องให้คุณผู้ชมได้เข้ามา ร่วมสนุกกันด้วยแต่ต้องห้ามมาทำลายบ้านเรานะ <laughs> เดี๋ยวขอขุดถ่านก่อน เราเริ่มเกมใหม่โดยที่มีดาวศูนย์ดวง
ครับ
ถ้าเกิดเราม้วยเอ้ยหมีหมี หนีหมีก่อน ถ้าตายนี่เราต้องแย่แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามายิงพลุเพื่อ
แย่ครับ
เก็บเลเวลกันก่อนเอาฟ้าใหม่อยู่ไหนอะ
ให้อาหารมีอยู่
อ๋อมันกินไหม
กินแต่มันจะไม่พอใจนะ <laughs> มันจะยังไม่อิ่มสักที
เอาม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 า เดี๋ยวพ่อเบิกพลุดาวมาก่อน ปูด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 
โอ้เยอะเพียบเลย
อ้าว อ้าวเก็บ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 วิ่งเก็บ เออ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 ไอโจรสลัด <laughs> โจรสลัดนี่มีนิสัยขี้แย่งอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เลย วิ่งเก็บก่อนวิ่งเก็บก่อน ไม่สงสัยเราจะอยู่กันได้ดีๆหรือเปล่าเนี่ย
พ่อมีเท่าไหร่แล้ว
พ่อมีร้อยสามสิบสี่พ่อใหม่ได้เท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่อะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบสี่
นั่นไงว่าแล้วเชียวนิสัยโจรสลัดจริงๆเลย เออไปทุบมันมือเปล่าเออเอาเอาเออเอา เออเออเอา ต่อยมันมันก็แค่มึนอะ
<laughs>
อืมเอาเอา อ้วกแล้วอ้วก <laughs> มันอ้วกตายละไปเอาเนื้อมาก่อนไป เอาละเดี๋ยวพ่อ เอากล่องเครื่องมือลงไปด้วยดีกว่า
ครับอุ้ยมาอีกตัวแล้ว
ไปช่วยกันขุดดีกว่าพ่อใหม่
เลือดมันร้อน พ่อครับมันมาแล้ว
ปิดไว้สิปิดประตู
โอ้ มันปลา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 
ไอตัวนั้นจะไปยุ่งกับมันในเขียวมันเป็นนักสู้
มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เอาอาวุธให้หน่อยไม่ดีแล้ว
ทำอาวุธเหรอ
ครับ
ได้เลย
เอาแบบหินเลยก็ได้
แบบอะไรนี่เหรอ
ครับ
ได้เลย
<laughs> สนับสนุนลูกจริงๆเลยนะ
ใช่สนับสนุนให้ลูกไปมีเรื่องกับเขานะครับ เอาคนละอันก่อน ไปลูก
อ่ะแล้วห้องหนู
เกิดเป็นโจรสลัดก็ไปแทงมันซะไปเอาไป รับไปย่าง
รับแล้วครับ
ไปสู้เขานะลูกอย่าบาดเจ็บกลับบ้านมา เออ
ดูที่ใครจะปาแม่นกว่ากัน
เออสู้เขาลูกพ่อแก่แล้ว ภาคนี้เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนออกความคิดวางแผนจะให้พ่อไปวิ่งไปสู้กับเขาว่ามันไม่ได้เรื่องนะเออนั่นมาตายแล้วนะเพราะได้ยินเสียง <laughs> เออดีมากกันพ่อขุดก่อน
เอาแล้วหอกหนูหายไปไหนเนี่ย
เพราะว่า พ่อใช้ตัวเนี้ยทุกคนตัวนี้จะมีความสามารถในการขุด เขาจะมี skill ในการขุดแล้วก็จะเจอแร่ที่มันหายากอย่าเพิ่งออกแรงมากดิเราไม่มีอาหารด้วยขุดทางนี้นะให้มันเป็นห้องนะ เป็นห้องแล้วจะวางของเออ
เราอยู่ในนี้เลยดีไหมเนี่ย
เอางั้นเหรออยู่ใต้ดินเหรอ
แล้ว ครับ
ได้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  เอาละครับ Mini World Block Art ช่องพี่ทองดีเองซีซั่นใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว คอยพบกับความสนุกสนานได้ทั้งแบบคลิปและแบบไลฟ์สด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ